ต่อไปขอเชิญคุณเฉลิมพงศ์แสงดีครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนายเฉลิมพงศ์แสงดีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดภูเก็ตเขตสองพรรคก้าวไกลผมขอนำเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนมาหารือต่อท่านประธานเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก้ไขสามเรื่องครับเรื่องแรกครับปัจจุบันพื้นที่จังหวัดภูเก็ต มีการเจริญเติบโตของเมืองขยายตัวไปทุกทิศทางส่งผลให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวประสบปัญหาการจราจรติดขัดอย่างรุนแรงทั้งในเวลาปกติและในเวลาชั่วโมงเร่งด่วนไม่ว่าจะเป็นถนนสายหลักเทพกษัตรีถนนสายกระทู้ป่าตองถนนสายกมลาป่าตองสายเชิงทะเลรวมไปถึงบริเวณวงเวียนห้าแยกฉลองซึ่งเป็นปัญหาสำคัญของเมืองภูเก็ตมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจและความเป็นอยู่ของประชาชนและนักท่องเที่ยวทั้งในด้านการจราจรที่ไม่สะดวกรวดเร็วอุบัติเหตุและภาพลักษณ์ของเมืองท่องเที่ยวนานาชาติขอให้ท่านประธานหารือไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยผลักดันแก้ไขปัญหาการคมนาคมในจังหวัดภูเก็ตเป็นวาระเร่งด่วนฝากท่านประธานหารือไปยังกระทรวงคมนาคมครับเรื่องที่สองครับขอความอนุเคราะห์ท่านรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมในการพิจารณาศึกษาโครงการก่อสร้างสะพานบริเวณปากคลองมุดงเชื่อมต่อตำบลวิชิต ไปยังตำบลฉลองซึ่งเป็นการเส้นทางเส้นทางใหม่ให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวสัญจรเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดในการเร่งระบายการจราจรจุดต่างๆและช่วยลดระยะทาง ห้าถึงหก กิโลเชื่อมต่อไปยังชุมชนฝากท่านประธานหารือไปยังกระทรวงคมนาคมครับเรื่องสุดท้ายครับเนื่องจากประชาชนร้องเรียนมาถึงปัญหาสาหร่ายจำนวนมากที่ขึ้นมาเกยตื้นบริเวณหาดป่าตองโดยตั้งข้อสันนิษฐานว่าอาจจะเกิดการพัดพามาของการเดินเครื่องเรือสำราญที่เข้ามาจอดลอยลำบริเวณอ่าวป่าตองดังนั้นจึงขอให้กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งจังหวัดภูเก็ตเข้าไปตรวจสอบถึงผลกระทบที่คาดว่าอาจมาจากเรือสำราญดังกล่าวเพื่อคลายข้อสงสัยให้กับประชาชนในพื้นที่ฝากท่านประธานหารือไปยังกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับขอบคุณครับ